สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับร้าน B.O.Y Bigbike กันอีกครั้งนะครับผมร้านเรานะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์น Big Bike ทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็รับปิดไฟแนนซ์นะครับผม ร้านเรามีทั้งหมด 5 สาขานะครับผมได้แก่สาขากรุงเทพนะครับ อยู่สาขาอ้อมน้อยนะครับลาดปลาเค้าแล้วก็ มีสาขาเชียงใหม่นะครับ แล้วก็สาขาพัทยาชื่อร้าน Z Superbike นะครับ แล้วก็สาขาภูเก็ตนะครับผม วันนี้เราก็พามาชมนะครับ Kawasaki Ninja 400 HG นะครับ ปี 2020 HG เนี่ยย่อมาจาก High Grade Edition นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ จะต่างจาก Ninja 400 ตัวเก่านะครับ เนื่องจากเป็นกุญแจแบบ Keyless นะครับผม ก็เดี๋ยวเราพาไปชมราคากันก่อนนะครับผมอ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมร้านเรานะครับ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็มีไฟแนนซ์เซ็นสัญญาทั่วประเทศเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่าครับผม คันนี้นะครับผมปี 2020 นะครับ เปิดราคาอยู่ที่เงินสด 155,000 บาทนะครับ ราคาผ่อน 165,000 บาท ดาวเริ่มต้นนะครับ 44,300 บาท ไม่ค้ำนะครับ ไฟแนนซ์กรุงศรี ผ่อนตกอยู่ที่ประมาณ 3,500 นะครับ 48 งวดถือว่าราคาไม่แรงนะครับผมสำหรับปี 20 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมเลขไมล์กันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น keyless นะครับผมต้องพกกุญแจตัวนี้นะครับ ติดตัวด้วยนะครับ ไม่งั้นรถจะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 19,761 นะครับผมก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ กลางๆสำหรับรถมือ2นะครับผมเดี๋ยวต่อไปไปไล่เรื่องของของแต่งกันดีกว่านะครับผมของแต่งคันนี้ก็จะมีเป็นชิวหน้านะครับ พร้อมอุดกระจกของ Kawasaki Ninja 400 นะครับผม ไล่ลงมานะครับ คันนี้ของแต่งไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้จะเป็นกันล้มนะครับ ได้มาจากศูนย์นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นท่อ Akrapovic นะครับ พร้อมกับท้ายพับนะครับผม สภาพรถสวยงามนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนแน่นอนนะครับ การันตีเลยนะครับผม ร้านเราไม่เคยรับล้ม เอ้ยไม่เคยรับรถที่ล้มหรือชนมาก่อนนะครับ เกิดอุบัติเหตุก็ไม่รับนะครับผม คัดเกรดทุกคันนะครับ ชมรถรอบๆคันกันนะครับผม ชุดสีสวยงามนะครับผม นี่นะครับ ให้ชมกันใกล้ๆเลยนะครับผม ก็คันนี้นะครับสำหรับใครที่ กำลังมองหา Ninja 400 อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าก็ สามารถทักเข้ามาทางเพจ B.O.Y Bigbike ภูเก็ตได้นะครับ คันนี้จอดอยู่สาขาภูเก็ตนะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามปั๊มบางจากกะทู้นะครับผม ร้านเปิดบริการทุกวันนะครับเปิดเวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถบิ๊กไบค์มือ 2 สภาพดีนะครับผมก็สามารถทักมาทางเพจได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจและเบอร์ติดต่อฝ่ายขายเอาไว้ให้ทางใต้คลิปนะครับผม ก็แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างนึงนะครับสำหรับโปรโมชั่นของร้าน B.O.Y Bigbike ประจำเดือนมกรานะครับผม เป็นโปรโมชั่นออกรถดาวน์เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับรถที่ร่วมรายการก็จะมีเป็น BMW S1000RR นะครับผม ฟรีดาวน์นะครับ ZX10R ดาวเริ่มต้น 9,900 นะครับผมแล้วก็ Suzuki GSX S1000 นะครับออกรถดาวเริ่มต้น 4,900 เท่านั้นครับผมแล้วก็มี R3 และ CBR 500 นะครับ ทุกรุ่นทุกปีนะครับผมทุกคันนะครับดาวเริ่มต้น 9,900 นะครับซึ่งรายละเอียดโปรโมชั่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ทางใต้คลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และฝากติดตามช่อง YouTube Channel B.O.Y Bigbike ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหนให้ชมนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ